สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเรามาเจอกันอีกครั้งเป็นครั้งที่สองกับชี้ดาบ Podcast สิบสาม Minutes สิบสาม นาทีที่เราจะมาว่าด้วยเรื่องการไปต่อ ดีใจที่ได้มีครั้งที่สองจริงๆครั้งแรกเนี่ยก็เพิ่งอัดเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี่เองบอกกันตรงๆ แต่อย่างที่บอกผมจะอัดพวกนี้ไว้ก่อนเพื่อให้มันมีสแปร์ที่เราจะได้ลงในทุก สองสาม วันได้นะครับก็ วันนี้ จะมาเล่าเสริมนิดนึงเพราะว่าวันก่อนลืมไปว่า ว่าจริงๆมันต้องมี script session อันสุดท้ายก็คือพอเราเล่า card tale เสร็จเนี่ย card tale คือนี้เนาะอันนี้คือของวันนี้ผมยังไม่ให้ดูว่าเราจะพูดเรื่องอะไรนะครับ เราจะมามาบอกว่า สุดท้ายเนี่ยเล่มนี้มันเอ้ยไอ้ card tale เนี้ยมันจะไปตรงกับ เล่มไหนด้วย ในในชี้ดาบนะก็ถือว่าเป็นการขายของในตัวพูดตรงๆก็อย่างคราวก่อนเนี่ยเราคุยกันเรื่องการ ที่ยังไม่ทำเพราะยังไม่รู้สึกเนี่ย ผม เล่มนี้นะผมก็อาจขอใช้ session ของวันนี้เนี่ยในการเฉลยของคราวก่อนไปแป๊บหนึ่ง ก็เรามีเวลาสิบสามนาทีนะครับ ก็ก็คือ ที่ยังไม่ทำให้รู้สึกเนี่ยผมคิดว่ามันตรงกับเล่ม ศูนย์ปีอเมริกา เล่มนี้ครับก็ คนที่อ่านชี้ดาบมาหลายปี เอ่อ ยกเว้นในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยจะไม่รู้จักเล่มนี้ครับว่าเล่มนี้เล่มนี้เป็นเล่มใหม่เป็นหนังสือ Multiverse เอางี้ดีกว่าเอาตรงนี้ดีกว่าใกล้กว่า Multiverse เล่มแรก ของชี้ดาบที่ที่ค่อนข้างใช้ความจริงผสมกับเรื่องแต่งนะพูดถึงการ ย้อนเวลาไปเจอตัวเอง ไม่ใช่ย้อนเวลาดิเป็นการเข้าประตูมิติไปเจอกับตัวเองในเวอร์ชันต่างๆแล้วประเด็นของเรื่องเนี่ยมันพูดถึงเจมคนหนึ่งที่ ที่ที่มันชื่อว่าศูนย์ปีอเมริกาเพราะว่ามันไม่ได้ไปอเมริกาด้วยผลบางอย่าง แล้วมันก็รู้สึกว่าเป็นคนที่ไม่มีความฝันไม่มี passion อะไรเลย แต่ว่าในท้ายเล่ม มันได้เล่าอะไรบางอย่างที่ทำให้ตรงกับ ความรู้สึกนั้นซึ่งผมจะไม่บอกเพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะ spoil นะครับก็เป็นหนึ่งในเล่มที่ตอนนี้เป็น main ของชี้ดาบในในช่วงนี้นะครับ ก็อ่ะประมาณนี้อ่ะเรามาเข้า session ของวันนี้ดีกว่า ก็วันนี้ผมมีการ์ดที่ ที่ผม list ไว้ ว่าผมอยากจะมาพูดนะก็คือตั้งแต่ อ่าเป็นจริงๆแล้วเป็นการ์ดใบแรกแต่ว่าผมเอาการ์ดใบก่อนนั่นนะแทรกเข้ามาก็มันคือการ์ดใบนี้ครับ ความรู้สึก ของการติดค้าง ก็ ใบนี้มันยังไง <coughs> ใบนี้มันยังไง มันมีวันที่ สอง หลังปีใหม่เนี่ยผม ขึ้นมาที่ออฟฟิศแล้วผมรู้สึกไม่ fresh เลยแล้วผมรู้สึกว่า มันเป็นการข้ามปีที่รู้สึกแบบ ไม่ดีเลย แล้วผมก็มานั่งคุยกับพี่พีทพี่พีทที่เป็นคนเหมืองครับเดี๋ยวก็ตอนนี้เราก็อยู่ด้วยกันตลอดนะครับหมายถึงว่าไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นเมียผมนะ <laughs> อยู่อยู่ด้วย อยู่ในคอนโดด้วยกันเราก็จะเจอกันประจำเราก็จะได้มี conversation บ่อยๆเสมอ พี่พีทก็ช่วย reflect ช่วยทุกอย่างผมมีอะไรก็จะ อ่ะระบายคุยกันไปเรื่อยนะครับเป็นภาษา คนแก่คุยกัน แล้วมันมี อยู่จังหวะหนึ่งที่ผมอะ รู้สึกว่าอยู่ๆผมก็เข้าใจว่าที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาที่ผมรู้สึกไม่ fresh ไม่รู้สึกรู้สึกไม่โอเครู้สึกแบบ ไม่ไม่ดีเลยในการข้ามปีทั้งๆที่มันควรจะเป็นการข้ามปีที่ดีเริ่มต้นใหม่อะไรเงี้ยซึ่งหลายๆปีผมเป็นแบบนั้น ปรากฏว่าผมไปเจออย่างหนึ่งว่า ผมรู้สึกติดค้างว่ะ ในปีที่ผ่านมา ทั้งๆที่อะไรรู้ไหมทั้งๆที่ปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเราพูดตรงๆแล้วมัน list ดู ผมเพราะว่าผมช่วยคนอื่นไปเยอะมาก มากจนบางทีผมไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าผมทำแบบนั้นทำไมทำไมไม่ทำให้ตัวเองก่อนอะไรเงี้ย มันเริ่ม มันเป็นปีที่ผม sacrifice ตัวเองเยอะมากเป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงในตัวเองและในชี้ดาบเยอะมากก็คือหลายคน ก็อาจจะไม่ได้ข่าวว่าผมแต่งงานซึ่งอาจจะไม่ได้ข่าวกันอยู่แล้วเพราะผมไม่ได้เล่านะครับ ก็ ค่อนข้างทำตัวเงียบกริบในในช่วงในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเพราะว่า มีมีเรื่องข้างหลังที่ที่เราต้องจัดการเยอะ แต่อ่ะ ในในเรื่องส่วนตัวอันนึงในเรื่องงานก็คือมันเป็นปีที่ผมมีระบบมีทีมงานชัดเจนแล้วก็ไม่ทำงานคนเดียวอีกแล้วพยายามที่จะ ไม่ทำงาน โอเวอร์แบบเกินหน้าที่ของตัวเองเพราะว่าเคยทำแล้วพังตลอดเพราะมันทำให้คนอื่นทำงานเสียด้วยนะฮะการขยันมากเกินไปของตัวเองเนี่ยบางทีมันไป influence คนอื่นที่กำลังพยายามทำงานให้กับเราเนี่ย ผมก็เลยเบรกไปก็มีหลายเรื่องมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอ่ะมีเรื่องใหญ่ๆก็อ่ะท็อปได้เป็นสสอะไรเงี้ย <coughs> ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับ ความรู้สึกของผม ทั้งหมดว่าผม รู้สึกว่าผมได้ให้ได้ได้จัดการหลายๆอย่างให้กับคนอื่นจนทุกอย่างดีขึ้นคนเพื่อนอกหักเยอะมากปีที่ผ่านมาพี่พีก็เป็นหนึ่งในนั้น อ่าท็อป ก็ เกือบเป็นหนึ่งในนั้น อีกหลายคนเพื่อนจากเยอรมันก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นผม mentor เรื่องเหล่านี้ให้กับหลายๆคนทั้งในเรื่องความรักธุรกิจแล้วก็เรื่องการเป็นตัวเอง หนังสือผมก็เขียนจบอะไรเงี้ย แต่กลับว่าผมรู้สึกติดค้าง แล้วเรื่องติดค้างเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะ หลายเรื่องไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่เลย มีเรื่องหนึ่งก็ คือว่าพอเราทำธุรกิจมาเรื่อยๆเนี่ย เรา เราต้องคุยกับหลายๆคนเรื่อยๆใช่ไหมแล้วมันมี promise ที่เราทำไว้แต่ด้วยการที่เรายังไม่สามารถมีระบบและจัดการได้ดีมากพอทำให้เราไม่สามารถ deliver ได้อย่างปัญหาชี้ดาบหลักๆเนี่ยตลอดเลยนะก็คือเรื่องการเงินเพราะว่าชี้ดาบเนี่ย หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีความคิดที่จะเพิ่มทุนนะ แล้วพอเราไม่ไม่เข้าใจการเพิ่มทุนเรา เออ เราไม่เข้าใจการเพิ่มทุนเราไม่คิดว่าเราจะบริหารมันอย่างเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยกลายเป็นว่างานทุกอย่างเก็บมาที่เราแล้วเราพยายามจะใช้เงินน้อยที่สุด แล้วทำงานด้วยตัวเองเยอะขึ้นอะไรเงี้ย หลายอย่างเรา deliver ไม่ได้ตามที่เราสัญญา แล้วเราก็รู้สึกติดค้าง นั่นคือหนึ่งเรื่อง เราทำแบบนี้กับหลายเรื่องแล้วเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้ไม่ว่าจะเกิดจากความสัมพันธ์ จากการที่เริ่มธุรกิจใหม่จากการที่ทำงานกับคนใหม่ๆที่เราบอกว่าเราจะทำได้แต่เราทำไม่ได้ เราก็รู้สึกค้างอีก จนในช่วงท้ายปีเนี่ยผมรู้สึกว่าผมติดค้างเยอะมากแล้วก็ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าคืออะไรใช่ไหม จนมาเรื่องท้ายปีเนี่ยผมมีกิจกรรมใหม่ก็คือ Ice Bath ซึ่งผมจะมาเล่าในใน อี พี หลังนะ คือ ผมกับเทเลอร์เพื่อนที่เป็นฝรั่งผมเนี่ย จริงๆมันเริ่มจากเทเลอร์ก่อนเทเลอร์ เขา Ice Bath เนี่ยก็คือการแช่ตัวเองเนี่ยไปลงไปในถังอุณหภูมิ ศูนย์ถึง สองถึงสาม องศาเนี่ยหนึ่งนาทีทุกเช้ามาตลอดปีกว่าแล้วมันก็รู้สึก fresh มากแล้วปีที่ผ่านมาเนี่ยผมดูคลิปพวกนี้ใช่ไหมแล้วผมรู้สึกว่าผมอยากทำบ้างว่ะ แต่ก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะทำเลยไม่รู้จะต้องทำยังไง set up ยังไงปรากฏว่าก็ไปเอาระบบการทำ ice bath ของอเล็กซ์เอ้ยของ เทเลอร์มา เออ แล้วก็มา เริ่ม set up แต่ประเด็นก็คือผมอ่ะอยู่ที่คอนโด อยู่ที่คอนโดซึ่งเป็นคอนโดเก่านะเป็นคอนโดที่มีพื้นที่ระเบียงข้างหน้าแล้วก็มันระเบียงข้างหน้าเนี่ยมันก็จะมีเว้าตรงปะเว้า ลึกไปที่ไม่มีคนเดิน ถึงหรอก แล้วหลายๆห้องเนี่ยก็วางต้นไม้กันอะไรอย่างเงี้ย แล้ว ผมก็ไม่ได้รับอนุญาตให้วางในชั้นสามซึ่งเป็นของภรรยาผม ซึ่งเป็นระเบียงที่ใหญ่มากนะเป็นระเบียงส่วนตัวที่ใหญ่มากแต่ว่าไม่ได้รับอนุญาตเนื่องจากว่าเขาไม่อยากได้น้ำแข็งผ่านห้องเขาเลยเขาต้องเช็ดอะไรเงี้ย ผมก็เลยต้องย้ายกับพี่พีทเนี่ย <coughs> ขึ้นมาชั้นเจ็ดแต่ปรากฏว่ามันเข้าห้องไม่ได้เลยประตูมันเล็กเว้ย ประตูมันเล็กถังที่ผมซื้อมาเนี่ยมันคือถังน้ำแข็งขนาดใหญ่ที่ใส่ตัวคนลงไปได้นะ มันเข้าประตูไม่ได้ในวันนั้นหรือว่าผมเนี่ยไม่อยากพามันเข้าก็ไม่รู้นะเพราะว่าผมเจอเว้าข้างนอกห้องที่มัน perfect มากเป็นที่ที่ผมเนี่ย ตั้งคำถามเสมอว่า เราใช้พื้นที่ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ยังไงดี มันเป็นพื้นที่ในตอนเช้าอยู่มุมสุด แล้วในตอนเช้าณจุดนั้นเนี่ยคุณมองไปได้ไกลมาก มันโคตรดี perfect มันแบบโคตรดี เราก็เลยเอาน้ำแข็งตั้งไว้ตรงนั้นก็ล้างน้ำแข็งแล้วก็สายยางก็ต่อได้มาได้ไม่ยากใช่ไหม แล้วก็ ผมก็ไปเจอร้านน้ำแข็งที่เขาส่งเป็นแบบ routine อะไรเงี้ยได้ เขาก็มา ส่งให้ปรากฏว่าเขาสามารถมาส่งให้ผมโดยที่ผมไม่ต้องอยู่ห้องก็ได้ ขึ้นมาชั้นเจ็ดใส่ลิฟต์ขึ้นมาเข้ามาอยู่ห้องก็ได้อะไรเงี้ย แล้วมันก็ perfect มาก ในช่วงวันแรกที่ผมได้ไอซ์บาธแล้วผมลงไปแช่ แล้วผมขึ้นมาแล้วมันรู้สึก fresh แล้วผมรู้สึกว่าโอ้โหนี่คือ ที่ที่ดีมากๆเลยไม่รบกวน เอ่อ เมียผมก็ไม่ไม่มีปัญหาเพราะนั่น perfect นู่นนี่ ห้องก็ไม่เลอะ สามารถมาเติมน้ำแข็งได้โดยที่เราไม่ต้องอยู่ด้วยอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าผมก็ไปบอกกับนิติว่าซึ่งนิติเนี่ยค่อนข้างชิลก็คือ จริงๆก็ไม่ชิลหรอกก็คือ เราค่อนข้างสนิทกันอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกนิติว่าเดี๋ยวผมอ่ะจะ เอาเข้าให้นะผมขอวางไว้ข้างนี้ก่อนเพราะว่าผมอ่ะยังหาวิธีเข้าห้องไม่ได้ อะไรเงี้ย แต่ปรากฏผมชอบมากเกินไป จนมีบางวินาทีเนี่ย ผมคิดว่าผมอาจจะไม่เอามันมาเข้าก็ได้เข้าห้องก็ได้ ถ้าเกิดว่าเขาไม่เตือนผม ผมก็ ทำแบบนั้นน่ะอยู่ประมาณ เกือบเดือนนะฮะก็สาม สาม สามสัปดาห์ก่อนปีใหม่ ก็ มันมีวันหนึ่งเขาก็ทักมาก็คงจะ ได้รับบรีฟจากกรรมการว่าเออ คุณทำแบบนี้ไม่ได้ นะอะไรเงี้ยก็พี่คนนี้ก็มาบอกว่า เออ ห้ามวางวางไว้ตรงนั้นนะคะมันเป็นทาง เอ่อทางส่วนกลาง แล้วก็ มันติดกับทางหนีไฟก็ได้ผมก็ชอบมากแล้วผมบอกว่าโอเคครับเดี๋ยวผมจัดการให้แต่ในใจลึกเนี่ย รู้สึกว่าไม่อยากย้ายออกเลย เรื่องนี้เนี่ย ไม่น่าเชื่อ ว่ามันเป็นความรู้สึกใหญ่ที่สุดที่มันค้างกับผม ข้ามปี เพราะว่ามันเป็นบังเอิญว่าเป็นมันบังเอิญว่าเป็นสิ่งที่ผมเห่อมากๆในปีที่ผ่านมา แล้วผมก็เลย วางไว้ตรงนั้น อ่า ข้ามปีในวันข้ามปีผมยังมาแช่แล้วผมก็ยังมา ดูพลุระหว่างที่ผมอยู่ในน้ำเย็นศูนย์องศาอยู่เลย แล้วมันเฟรชมากออกมาแล้วมันรู้สึกแบบดีไงเออ แต่ในวันที่ผมต้องกลับมาทำงานผมรู้สึกแบบโห ทำอะไรก็ไม่สุดทำอะไรก็ไม่ได้ทำอะไรก็ค้างไปหมดเลยก็มาคุยก็วันนั้นก็ลงไอซ์บาธเสร็จแล้วผมก็ขึ้นมา แล้วก็คุยกับพี่พีท แล้วอยู่ๆผมก็พบว่า เออผมรู้แล้วว่าไอ้ความรู้สึกแบบนี้ของผมเนี่ยมันเกิดจากอะไร ผม ไม่สามารถ keep promise ที่ผมบอกคนอื่นได้ แล้ว เรื่องบางเรื่องบางคนบางคนอาจจะ deliver สิ่งนั้นเนี่ยออกมาแล้วก็ผ่านไปใช่ไหมแต่สำหรับผมเนี่ย มันติดอยู่ข้างในนี้เรารู้ว่านั่นเป็นสิ่งที่มัน ไม่ตรงกับสิ่งที่ใครต้องการเลย ผมก็เลย ติดค้างอยู่ตรงนั้น เช้าวันนั้นเนี่ยเชื่อไหมว่า พอผม ล้างน้ำแข็ง เอาน้ำแข็งออกนู่นนี่แล้วก็ทำให้ถังว่างแล้วก็แบก เข้ามาในห้องกับพี่พีซึ่งปรากฏว่ามันเข้าห้องได้ง่ายมากนะมันแบบพอดีเป๊ะกับประตูเข้ามาเลย แล้วผมก็มาวางในจุดใหม่ ของห้องผม ผมรู้สึกโล่งโคตรเลย นี่แหละครับก็ก็เป็นสิ่งที่ผมได้ เรียนรู้ในช่วง ปีใหม่นี้ว่าการติดค้างแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ย มันส่งผลให้เราทำอะไรไม่สุดเลยผม ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาสิบปีที่ผ่านมาผมพยายามไม่ติดค้างใครและ keep promise ตลอด แล้วมันทำให้ผมได้ทำทุกอย่างสุดเพราะผมไม่ต้องกลัวว่าคนอื่นจะว่าอะไรเพราะผมไม่ได้ไปละลานคนอื่นหรือไม่ไปรบกวนคนอื่น ผมสามารถเป็นตัวเองอย่างที่เป็นตัวเองได้ ก็วันนี้เกินสิบสามนาทีแล้ว ผมจะมาสรุปก่อนที่จะลืมก็สำหรับเรื่องความรู้สึกติดค้างเนี่ย ผมคิดว่าเล่มที่ตรงที่สุดก็น่าจะเป็นเล่มที่ให้ทายคิดว่าหลายคนทายถูก ใช่ครับ thirteen years after หนังสือเล่มนี้พูดถึงการที่ผมรู้สึกติดค้างอะไรบางอย่างมาตลอดสิบสามปีก่อนที่วันหนึ่งจะได้กลับไปอีเวต้าอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ กลับไป แก้สิ่งนั้น และสิ่งนั้นมันก็ออกจากชีวิตผม ไปแบบแค่คลิกเดียว ก็เล่มนี้ครับที่ตรง ส่วนวันนี้สิบสี่นาทีสามสิบสองวิแล้วผมขออนุญาต ลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่กับพอดแคสต์รอบหน้าครับชี้ดาบพอดแคสต์ thirty minutes เจอกันครับ